สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับ ATube ช่องดูดวง แล้วย้อนดูตัว พื้นที่ปลอดจน คนหกราศีนี้ กลางปีไปแล้วดวงเฮง คลิปนี้นะคะเป็นการเปิดดวงคนหกราศีค่ะ ที่มีเกณฑ์ว่าดวงจะมีทรัพย์สมบัติมากมาย มากองอยู่หน้าบ้าน เรียกได้ว่าเป็นดวงขนเงินขนทอง มากองรวมกันที่ตัวเองเลยนะคะ ก่อนอื่นเอทุบต้องขอขอบพระคุณทุกท่านที่ร่วมส่งปุ่มขอบคุณเข้ามาให้ค่ะ หลายท่านถามเข้ามาว่าปุ่มขอบคุณคืออะไร นั่นก็คือหากสังเกตให้ดีๆ ใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้จะปรากฏปุ่มขอบคุณอยู่ด้านล่างนะคะ ก็ท่านไหนอยากต้องการสนับสนุนช่องก็สามารถร่วมกดปุ่มขอบคุณเข้ามาให้ได้ เป็นพระคุณอย่างสูงค่ะ สำหรับคนหกราศีที่มีเกณฑ์ดวงเฮงช่วงนี้มีเกณฑ์ขนเงินขนทองเข้าบ้านนะคะ ราศีแรกเลยก็คือท่านที่เกิดในราศีกุมค่ะ ชาวราศีกุมหรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ ถึงวันที่ สิบสาม มีนาคมนะคะ ราศีที่สองคือท่านที่เกิดในราศีเมถุน หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสี่ มิถุนายน ถึงวันที่ สิบสี่ กรกฎาคมค่ะ ราศีที่สามคือท่านที่เกิดในราศีพฤษภ หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม ถึงวันที่ สิบสาม มิถุนายนนะคะ ถัดมาราศีที่สี่ก็คือท่านที่เกิดในราศีกัน หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด กันยายน ถึงวันที่ สิบหก ตุลาคม ราศีที่ห้าคือท่านที่เกิดในราศีตุล หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม ถึงวันที่ สิบหก พฤศจิกายน และส่งท้ายกันที่ท่านที่เกิดในราศีธนู หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก ธันวาคม ถึงวันที่ สิบห้า มกราคมนะคะ เรียกได้ว่าคนทั้งหกราศีนี้มีเกณฑ์ว่าดวงชะตาเป็นดวงขนทรัพย์ค่ะ จะมีทรัพย์สมบัติมากมายในเรื่องดวงการงานและการเงิน บอกเลยว่าตั้งแต่เริ่มกลางปีขึ้นไปแล้ว ดวงชะตาพวกท่านจะพาทรัพย์เข้ามาให้ ไม่ว่าจะเป็นทรัพย์เก่าหรือว่าทรัพย์ใหม่ที่มีอยู่แล้ว หรือว่าที่หามาเพิ่ม เรียกว่ารวยทรัพย์สินกันเลยทีเดียวนะคะ ในส่วนของดวงชะตามีเกณฑ์หาเงินได้มากกว่าช่วงต้นปีค่ะ จะมีรายได้เข้ามาจากหลากหลายช่องทาง จะหยิบจะจับอะไรก็เป็นเงิน แปลงมาเป็นทรัพย์สินได้หมด ถ้าอยากรู้ว่าจะแม่นไม่แม่นยังไงก็ต้องคอยรับชมตั้งแต่ช่วงกลางปีไปแล้วนี้นะคะ เอาละค่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลของเปิดดวง หก ราศีที่มีเกณฑ์ดวงขนทรัพย์เข้ามากองไว้ที่ตัวเองเลยนะคะ สำหรับคลิปหน้าค่ะ จะเป็นคลิปเรื่องราวดีๆอะไรนั้น มาคอยติดตามรับชมกันได้เลยนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ